ครับผม
ให้เสื้อเล่าเรื่องเป็นยังไงเอ่ยวันนี้คุณอยากจะพูดถึงกว่างโซ้งมากเลยใช่ไหม
ครับผมเพราะว่าจะพูดถึงปีแรกของเขาครับที่ขึ้นไทยลีกปี 2011 นะครับ
ปีนั้นอู้ฟู่มากใช่ไหม
ใช่ครับผมคือเราไม่คิดว่าทีมน้องใหม่ไทยลีกจะมีนักเตะ
อ่า
หลายๆคนที่มีชื่อเสียงสนใจเข้ามาร่วมกับทีม
อ่า อ่า
นอกจากนักเตะไทยแล้วก็ยังมีนักเตะต่างชาติโดยเฉพาะบราซิลเนี่ยเข้าร่วมทีมถึง6คน
อ่า บราซิล 6 คนเลยเหรอ
ใช่ครับ
ปีนั้นเนี่ยนะปีไหนปีไหนคุณตะปี
ปีนั้นนะครับ ปี 2011 นะครับ
2011นะ
ปีแรกของไทยลีกของเชียงรายไทยลีก1ของเชียงราย
อืมอืม
ถ้าเป็นไปนั้นก็คือเมื่อก่อนก็คือไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
ครับตอนนั้นก็คือน่าจะเป็นสปอนเซอร์ครับตอนนั้นสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับ
อ่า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 เชิญเลยครับ
ปี 2011 ซึ่งตอนนี้ผมจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเชียงรายเขาจะมีนักเตะบราซิลอยู่ในทีมเนี่ย6คนเนี่ยผมเลยใช้ฉายาว่าเป็น6พระกาฬของบราซิลเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียบเรียงก่อนเดี๋ยวมันจะมี
อ่าอ่าผมช่วย ดู
ว่านักเตะจริงๆอ่ะที่อยู่ตั้งแต่D1ขึ้นไทยลีกเลยมันจะมีอยู่2คนนะครับที่ว่าอยู่กับทีมมานะครับ
ครับ
ก็คือนี่ครับเป็นของ กิสันดีแอสก่อนคนแรกครับ
เกลสันดีเอสนะครับ
นักเตะนี่ในรูปไม่มีครับแล้วก็มีนี่ครับลืมไม่ได้เลยเอ็ดวาโดเปเรล่านะครับนี่ครับกิสันดีแอสเนี่ยคนกลางเลยสูงๆกว่าเขาเพื่อน
เอลวันโดใช่ไหมครับ
เอ็ดวาโดเปเรล่านี่ครับ
เมื่อสักครู่นะฮะเมื่อสักครู่ถ้าดูจากในภาพตอนแรกเมื่อสักครู่เพราะตอนนี้เรากำลังชูเสื้อของนักเตะของทั้งสองคน
นี่ครับนี่ก็คนที่ยืนข้างๆธวัชชัยทองหวด ครับผม ครับวันนี้เขาจะอยู่กับทีมมาตั้งแต่ดิวิชั่น1
ที่คุณตาพูด คือพาขึ้นแล้วงั้นเถอะ
พาขึ้นครับผมแล้วก็อยู่ต่อครับผม
อ๋อ นี่คือเสื้อจริงเขาเลยใช่ไหม
เสื้อจริงเลยครับถอดให้ผมที่สนาม
ถ้าดูในภาพตอนนี้คือคนที่สูงสูงโยงโยง
ครับผมนั่นคือกิวสันเบอร์ 23 คนที่อยู่ข้างหน้าจากซ้ายคนที่2ครับคาดผมนะครับนั่นคือ
กิลสันแล้วก็
เอวาโดเปเรล่า
เอลวาโดนี่คือสองคนที่พาเชียงรายขึ้นชั้นนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็อยู่กับทีมในการเล่น
อยู่กับทีมต่อครับผม
ไทยลีก1 ตอนนั้นเป็นอะไรนะ
ครับ เป็น ดิวิชั่น 1ครับผมแล้วก็ขึ้นมาไทยลีก
ดิวิชั่น 1 ครับ
ไทยพรีเมียร์ลีกสปอนเซอร์ไทยพรีเมียร์ลีกครับผม
ไทยพรีเมียร์ลีกครับ อันนี้คือสองคนนะครับ
ครับผม
นี่คือเสื้อที่เขาแข่งนี่คือเสื้อปีแรกของเชียงรายเลยใช่ไหม
ครับไทยลีกครั้งแรกของเชียงรายเลยครับ
โอ้ว้าวยังค
ยี่ห้อเดฟโฟ
เอ็ดวันโด
งคอนเซ็ปต์ส้ม
ครับผม
เหมือนเดิม
ส้มทั้งแผ่นดินเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้เอ็ดวันโด
ส้มทั้งแผ่นดิน
ครับผม
เอ็ดวันโด
นะครับ
ครับ
ฮะ
นี่ต่อไปก็พอขึ้นไปไทยลีกเนี่ย
ต่อเลยครับ
ด้วยโค้ชเป็นชาวบราซิลแล้วเคยทำทีมในสเตฟานโนโคกุล่าหรือเตโก้เนี่ยเขาเคยทำทีมใน
อ๋อ ครับเด็กเตโก้ ครับ
อินโดนีเซีย
ครับครับ
ก็ไปดึงลูกศิษย์ลูกหามานะครับ
อืม
ก็จะมีนี่ครับ ยูเลียนนะครับเบอร์ 20นะครับแล้วก็นี่จะเป็น
ยูเลียนนะ
โตโยตัวนี้นี่จะเป็นนักเตะที่อายุเยอะจอมเก่าเลยอายุ30กว่าแล้วนี่ครับสเตฟานโนคูกูล่าครับในภาพนี่คือเตโก้
ในภาพนี้คือเดโก้นั่นแหละฮะโค้ชของเชียงราย
ครับผม
ยุคนั้นนะครับ
นี่นะครับประมาณว่าเราจะพูดถึงว่าเขาเป็นคนที่ว่าแบบปลุกปั้นโค้ชหนุ่มมาก็ได้โค้ชหนุ่มเป็นเลอซองให้เขามาก่อน
อ๋อใช่ใช่เห็นโค้ชหนุ่มก็พูดมักจะลงรูปคู่กับเขาอยู่
เพราะว่าโค้ชหนุ่มนี่พูดภาษาสเปนได้
อ๋อ ไอ้นี่มันเก่งเนาะ
ครับผม ก็เรียนเดินเรือ
น้องน้อง น้องนิ้งโหน่งนี่เก่งจริงๆว่ะ
นี่ครับนี่ครับรับจริงๆกับมือครับ
ไม่แต่ทีนี้คือประเด็นคือ นี่คือนักเตะที่ดึงมา
ครับ
ถูกไหม
ในปีหนึ่งครับ
นี่คือปีแรกเนี่ยดึงมาสองคนสองคนไหม
ครับ ครับผม สี่เลยครับตอนแรกเนี่ยมาที่จะมานี่ยูเลียนเนี่ยมาเลขแรก
สี่เลยเหรอ เออ
แต่เลขสองเนี่ยจะมี เนี่ยครับ โตโยนะครับตัวนี้คือ อาโรดิโอนะครับ
ในเสื้อเขาไม่ได้ชื่อโตโยนะ
ไม่ใช่ชื่อแต่ชื่อที่เขาเรียกกันชื่อว่า
ชื่อแอคคาดิโอนะฮะ
อาคาดิโอครับ
ครับ
แล้วก็นี่ครับประตูครับอลองโซ
อลองโซ่นี่มาตอนไหน
มาเลขสองครับ
มาเลขสองนี่บราซิลเลขสองนะฮะ
นี่ครับคนนี้ยืนเสื้อดำๆนะครับเดี๋ยวนะ
อ่
นี่ล่ะ
อันนี้เป็นตัวเนี้ยเหลืออยู่คนเดียวที่เล่นไทยลีกในเล่นในลีกไทยอยู่ตอนเนี้ย
า
ใครเอ่ยอ่ะ
เลอันโดรอัสซัมเซาครับ
โอ
อ๋อ
้ อัสซัมเซาเนี่ยเคยเล่นให้กับเชียงรายยูไนเต็ดตั้งแต่ตอนขึ้นชั้นมาครั้งแรกเลยใช่ไหม
ครับผม เลขสองครับมาเลขสอง
อ๋อมาเลขสองด้วยนะตอนนั้นมานี่คือมาจาก
ปลีกเลย อินโดใช่ครับผม
อินโดนีเซียเหรอฮะอ๋อ ด้วย connection ของโค้ชเตโก้
ครับผม
ดึงนักเตะบราซิลมาเล่นอีก
ครับ
แสดงว่ากติกาของไทยลีกหรือไทยพรีเมียร์ลีกในตอนนั้นเนี่ย เขากำจัดมีโควต้านักกีฬาต่างชาติยังไง5
ห้าคนครับ
คน
ห้าคนเราดูในรูปเลย
แล้วทำไมมาถึง6 คนอ่ะคุณตะ
มาก็มาสำรองมั่งอะไรมั่งไงครับเพราะว่าเขามีตัวต่างชาติอยู่อย่างเลโอตินอย่างนี้นะครับเห็นไหมเขาจะมีเดี๋ยวขยัดรูปเนี้ยอยากให้ขึ้นมาว่ามันเขาจะ
อ๋อ
ให้ความสำคัญกับบราซิลมาก
ขอรูปนี้
เนี่ยครับจะมีการให้เด็กลูกถ้าจำไม่ผิดจะเป็นลูกของไม่นักเตะก็ลูกของโค้ชหรือไงนะครับเขา
อืม
จะถือธงบราซิลเนี่ยเดิน
อืม
ตามทีมลงมาตลอดเหมือนเป็น lucky boy lucky girl อ่ะ
อันนี้คือสนามที่ไหนเนี่ย สนาม700 ปีเนี่ย
นี่700 ปีตอนนั้นที่ว่ามีปัญหาว่านี่น่าจะเป็นแม่ฟ้าหลวงครับไอ้รูปนี้
คือรูปในจอตอนนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงขอขึ้นมาอีกรูปหนึ่งแล้วกันนะฮะสลับรูปนั้นขึ้นมานะครับที่มีเนี่ยอันนี้คือที่ 700 ปี
ครับผม ครับผม 700 ปีนี่คือมาเกิดเหตุการณ์ที่ว่าตอนนั้นคือทางมอแม่ฟ้าหลวงเนี่ย
เดี๋ยวประเด็นเดี๋ยวนิดนึงอันนี้คือนักเตะของบราซิลนักเตะบราซิลของเชียงรายยูไนเต็ด
ครับ ครับ
ในชุดแรกที่ขึ้นชั้นมาใช่ไหมฮะนี่คือบรรดา6คนที่ว่านั้น
ครับ ครับ 6 คนครับผม
ทีนี้ประเด็นของเชียงรายยูไนเต็ดในปีแรกที่ขึ้นชั้นมาเนี่ย
ครับ
ไฮไลท์สำคัญในฤดูกาลนั้นของเชียงรายยูไนเต็ดมีอะไรบ้างครับคุณตะ
มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่เหมือนกับว่าเป็นที่ทุกคนจะไม่เคยลืมเลย
อืม
ที่ว่าการที่เดินทางไปเชียร์ที่บุรีรัมย์แล้วรถประสบอุบัติเหตุตกสะพานนั่นนะครับ
อ๋อ อื มอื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 ม
คือก็เป็นทีมปีไทยลีกครั้งแรกนะครับ
ขึ้นครั้งแรกด้วยแล้วปรากฏว่าแฟนคลับ
ครับ ครับ
ประสบอุบัติเหตุใช่ไหมฮะที่ไหนนะสระบุรีหรือเปล่า
ใช่ครับ ลพบุรีครับ
ลพบุรีนะลพบุรีอ่าอ่า
ครับผมรอยต่อที่จะเข้าไปสู่อีสานแล้วก็
อ่าอ่าอ่า
ในการที่ว่าที่มาใช้สนาม700 ปีตามภาพเนี่ยก็คือว่าตอนนั้นคือทางมหาลัยแม่ฟ้าหลวงเขามีปัญหาเรื่องการจำหน่าย
อืม อ๋อ
พวกสิ่งเสพติดแอลกอฮอล์ครับผมนะครับ
แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์ใช่เออ
ก็เลยต้องมาหาใช้สนามที่ ไม่
ไม่
ครับผม
มีเรื่องของกติกาเรื่องนี้
ใช่แล้วก็ตอนนั้นสนามกีฬากลางสนามอบจเนี่ยเขาเหมือนอัฒจันทร์ไม่ล้อมรอบ
อืมก็ไม่ได้อีก
ยังไม่สามารถใช้เล่นไทยลีกได้แต่ตอนหลังๆก็ไม่ทราบว่าไปคุยกันยังไงกลับไปเล่นแม่ฟ้าหลวงเหมือนเดิม
อืม ครับ แต่ทีนี้ตอนนี้คือที่มาเล่นที่700ปีที่ทุกคนเห็นในภาพเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนั้นมีกรณีที่ทางฝ่ายจัด ทางแม่ฟ้าหลวงแล้วกันนะฮะบอกว่าถ้าจะมาเล่นเนี่ยต้องไม่มีเรื่องการจำหน่ายแอลกอฮอล์
ครับผม ใช่ครับ
นะครับซึ่งมันก็บางทีมันก็ผิดวิสัยเนาะ
ครับมันเป็นสถาบันการศึกษาครับ
เรื่องของการเชียร์ฟุตบอลนะฮะนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อสถาบันศึกษาไม่ให้ก็เลยมาใช้ที่700ปีนี่คือภาพที่เห็น
ครับ
ไฮไลท์อีกอื่นของในปีนั้นของเชียงรายมีอะไรอีกนอกเหนือจากหนึ่งอุบัติเหตุ
ครับ
ใช่ไหมที่ทุกคนก็คงจำกันได้แหละนะ
ครับผม
เรื่องของการมาใช้ที่700ปีอะไรฮะมีประเด็นอื่นไหมในปีแรกของเชียงรายนอกเหนือจาก
ครับ
3-4 เรื่องที่เราคุยกันมานี้ละ
ก็ ตอนนี้ผมจะพูดถึงว่าแกนนำเนาะอันนี้ว่าเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยแกนนำของ
แฟนคลับ
กลุ่มเชียร์เนี่ยแฟนคลับเนี่ยอย่างพี่กรณ์เนี่ย
แฟนคลับของเชียงรายอ่า
พี่กรณ์เนี่ยก็เสียชีวิตระหว่างเดินทางนะครับ
ครับครับ
ไอ้คนหนึ่งพี่ตีเมืองทองที่ว่าเป็นคนเชียงรายแต่เป็นกองเชียร์อยู่เมืองทองที่เขาเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าตีเมืองทองเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
คนนี้ก็เสียชีวิตไปละ คือกลุ่มแกนนำที่เขาเรียกว่ามาสร้างกระแสเชียร์ให้เชียงรายตอนนี้
อ่า ครับ
คือได้จากโลกนี้ไปแล้วนะตอนนี้
อ๋อเหรอฮะ
ในปีนั้นแล้วก็
ในปีนั้นเหรอ
ปีนั้นไม่ใช่ปีนั้นพี่กรณ์คนเดียวแล้วถัดมาอีกปี2ปี พี่ตีก็เสียครับ
อ๋อเหรอฮะอ่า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 นั่นคือการสูญเสียในส่วนของแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับตัวยง
แฟนคลับนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนี่ผมไม่แน่ใจว่าปีเดียวกันหรือเปล่าที่ว่าคุณดุ๊กนะครับที่จะมาเป็นผู้ช่วยคุณฮั่นนะ
อ่าอ่าอ่า
ก็มาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตเหมือนกันถ้าใครมีเสื้อเชียงรายใหม่ๆที่มี
อ๋อ
DUKE ข้างหลังนะครับนั่นคือเป็นการรำลึกถึงคุณดุ๊ก
อ๋อ
นั่นแหละครับ
มันจะมีกิมมิคมิน่าผมถึงบอกว่าทำไมเชียงรายยูไนเต็ดเองเนี่ยเขาจะใส่ใจเรื่องของพวก souvenir ของเขาค่อนข้างเยอะนะ
ครับผม
อืม
เขาจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของการใส่เพราะว่ามันน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เขา
ครับ
ผ่านอะไรมาเนาะพอเขาผ่านอะไรมาเนี่ยเขาก็เลยให้ความใส่ใจมีรายละเอียดอย่างเสื้อออกแบบอะไรต่างๆเนี่ยมักจะมีกิมมิคอยู่ในตัวเสื้อตลอด
ครับ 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 ครับครับผม
แล้วก็ไต่เรื่อยมาเรื่อยๆแล้วพูดง่ายๆตั้งแต่ขึ้นชั้นมาเชียงรายยูไนเต็ดก็ไม่เคยหล่นชั้นเลย
ครับ
ครับ
ก็คืออยู่เป็นทีมที่แบบว่าขึ้นแล้วไม่มีลงอ่ะ
ถูกไหมครับ คือสไตล์ของเชียงรายยูไนเต็ดเองเนี่ยในระดับดิวิชั่นที่ไม่ใช่ดิวิชั่นสูงสุดเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้มองผลถึงเรื่องของการเป็นแชมป์นะ
ครับ
เขาขอยังไงก็ได้ให้ติดโควต้าเพื่อขึ้นชั้นอะ
ครับ
อือฮึ
สไตล์วิธีการทำงานนะ
ครับ
แล้วก็พอขึ้นมาถึงลีกสูงสุดแล้วเนี่ยเขาถึงค่อยไปมองหาว่าเขาจะทำยังไง
ครับ ครับผม
ให้ทีมเนี่ยมีความสำเร็จใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้มองอาจจะมองโฟกัสไปที่บอลถ้วยอย่างเงี้ยเพราะเขาต้องการหยิบจับ
ครับ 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 ครับ
เพื่อให้มีความสำเร็จเกิดขึ้น
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของแชมป์ไทยลีกอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
ซึ่งแหมต้องบอกว่าเป็นความคลาสสิกมาก
ซึ่งเป็นทีมเดียวที่ผมบอกได้เลยว่าเป็นทีมที่เกิดมาจากทีม ลีกภูมิภาคทีมแรกและทีมเดียวที่ได้แชมป์ไทยลีกซึ่งหลายๆคนมองว่าบุรีรัมย์ก็ใช่แต่บุรีรัมย์เกิดเป็นการรวมตัวกัน
ถูก
แล้วก็เหมือนจะขายสิทธิ์ให้วัวชนด้วยตอนนั้น
ถูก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 คือถ้าพูดถึงว่าใช้ชื่อนี้มาตั้งแต่แรก
ครับผม
เริ่มต้นของการตั้งสโมสรเนี่ย
ครับ
เชียงรายคือทีมนั้นนะ
ครับผมเป็นทีมจังหวัดที่มาจากลีกภูมิภาคทีมแรกและทีม
ถูก
ทีมเดียวในประเทศไทย
เดียวที่ได้แชมป์ครับผมและไม่เคยตกชั้นด้วย
ใช่ ใช่อันนี้คือความที่เราต้องน่าจะร่วมกันภูมิใจ
ครับผม ครับ
อย่างหนึ่งเหมือนกัน
ครับผม
นะครับอันนั้นคือในส่วนของเชียงรายยูไนเต็ดนะครับที่เรานำมาพูดนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีค
สวัสดี
ับสวัสดี
รับ
ครับทั้งสาม
ครับสวัสดี
สวัสดี
ท่านครับ
ครับ
ครับ